กลับมาสู่ช่วงที่สองของ Bonus Talk นะคะ ยังคุยอยู่กับอาจารย์ไสยาสน์เสมาเงินนะคะ ศิลปินที่เป็นช่างไม้แล้วก็เป็นกูรูไม้คนเดียวของเมืองไทย และแน่นอนค่ะ ท่านมีทั้งความแข็งกร้าวและความอ่อนหวานอยู่ในตัว ท่านสามารถจะนำเอาสิ่งรอบตัวมาทำเป็นงานศิลปะที่ทรงคุณค่าได้ ที่สำคัญสิ่งข้างตัวของท่านอีกสิ่งหนึ่งก็คือลูกของท่านเอง ไม่ใช่เป็นไม้นะคะ เป็นมนุษย์ค่ะ คุณต้นดุสิตเสมาเงิน คุณต้นคะ สวัสดีค่ะ คุณต้นคะแหมหล่อน้อยกว่าคุณพ่อหน่อยหนึ่งนะคะ <laughs> เป็นลูกคนโต
ครับผมลูกคนโตครับ
ทั้งหมดกี่คนคะ
เอ่อมีสามคนครับก็มีน้องสาวคนกลางแล้วก็น้องชายคนเล็กอีกคนหนึ่ง
สามคน ค่ะ อ่าค่ะ
ฮะ
คุณต้นตอนนี้ทำอะไรคะ
ทั่วเอ่อปัจจุบันก็คือช่วยคุณพ่อเต็มตัวนะครับก็คือด้วยความที่คุณพ่อแกก็เป็น
อืม
artist เต็มที่นะครับเราก็เลยต้องเข้ามาช่วยในเรื่องของธุรกิจบ้างฮะ
อืม คุณคุณต้นสนใจงานคุณพ่อมาตั้งแต่ต้นเลยหรือเปล่าคะ
ถ้าถามว่าตั้งแต่ต้นไหมก็คงต้องพูดว่าไม่สนใจเลยด้วยซ้ำนะฮะด้วยความที่
โอ้โหเหรอ
บางครั้งอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวมากเราก็เราก็เราก็ไม่สนใจอย่างตอนที่แบบพอเริ่มโตขึ้นมาเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีมากนะครับแล้วก็ชอบอะไรที่เป็น
ค่ะ
modern มากชอบเฟอร์นิเจอร์ก็แบบโอ้โหแบบอะไรที่แบบหวือหวาดูทันสมัย
อืม เห็นงานไม้คุณพ่อนี่เป็นงานเชยไปเลยหรือเปล่าคะ
ใช่เพราะมันเราโตขึ้นมากับกับพวกเนี้ยใช่ไหมครับคุณพ่อเป็นคนอยุธยาเราก็เคยไปอยู่บ้านที่อยุธยานะฮะที่บ้านก็คุณพ่อก็แบบมีของเก่าอะไรเก็บเต็มไปหมดเราโตมากับมันตลอดเราก็มีความรู้สึกว่ามันเคยชินมันไม่หวือหวามันไม่น่าสนใจ
ค่ะ อืมอืมอืม
แต่ว่าสิ่งที่ค้นพบต่อมาก็คือว่าไอ้สิ่งที่มันมันเคยชินมันเห็นอยู่ทุกวันเอ๊ะทำไมมองแต่มันไม่มันมันไม่แปลกมันไม่แบบมีความรู้สึกรำคาญหรือว่าไม่ดี
เห็นจนชิน
ใช่ทุกครั้งที่มองมันก็ยังมันยังมีคุณค่าอยู่เราก็ต้องกลับมาเริ่มคิดแล้วในขณะที่พวกเฟอร์นิเจอร์ modern ไฮเทคอะไรทั้งหลายแบบสักพักหนึ่งมันก็หมดละมันเบื่อละมันมาไวไปไวอะไรเงี้ยครับเราก็เริ่มกลับมาคิดเออจริงๆแล้วสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวมีคุณค่าเนอะ
ใช่ค่ะ อืมอืมนั่นสิ่งที่คุณพ่อทำนี่คุณค่ามากในสายตาของคนอื่น
ฮะ อืม ใช่ครับผม
นะคะ ลูกๆสามคนสนใจดูแลงานของคุณพ่อทั้งสามคนหรือเปล่าคะ
อ่าตอนนี้ก็คือน้องคนเล็กเนี่ยยังเรียนอยู่นะฮะส่วนคนกลางเนี่ยก็รับหน้าที่อีกอีก
ค่ะ
part หนึ่งของคุณพ่อซึ่งอาจจะมีคนรู้น้อยคุณพ่อเป็นคนทำอาหารเก่ง
อ้าจริงเหรอคะ
ครับก็เลยมีร้านอาหารของครอบครัวชื่อร้านอาหารบ้านผักหวานคือเราจะมีเมนูซึ่งทำจากผักหวานเป็นหลัก
โอ้ เหรอคะ ค่ะค่ะ
ซึ่งเมนูแรกๆเนี่ยก็มาจากคุณพ่อเนี่ยแหละคุณพ่อเป็นคนคิดค้นขึ้นมาฮะ
เมนูอะไรคะคุณพ่อคะ
แล้วก็
มีเยอะมากมีส้มตำผักหวานผักหวานชุบแป้งทอด
เออ
ก๋วยเตี๋ยวผักหวานก็ดังมากอืม
กระเบื้อง ก๋วยเตี๋ยวผักหวานก็ดังมากคือร้านจะแน่นตลอดโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์
อ๋อ ค่ะ
เราก็คุยกันแบบตลกตลกบอกเสาร์อาทิตย์อย่าไปเลยนะ
ค่ะ
ไปกินวันอื่นแล้วกันแล้วก็ไปแล้วเดี๋ยวขี้เกียจจะไปซื้อเสื้อเพราะเบียดกันเสื้อขาดเลย หรือมี
<laughs> ค่ะ
มีพูดกันเล่นๆสนุกๆแต่จริงๆแล้ว
ค่ะอยู่ อยู่ตรงไหนอะคะ?
อยู่ตรงเอ่อรามคำแหงครับอยู่ตรงตรงข้ามหมู่บ้านสัมมกร ครับผมฮะ
อ๋อ เมนูไหนที่ ที่อาจารย์คิดว่าอาจารย์ ฝีมืออาจารย์เจ๋งสุดแล้ว ไม่มีใครเหมือน
ผมว่าเป็นเป็นกระเบื้องมากกว่า
กระเบื้องเหรอคะ?
กระเบื้องก็ทำเหมือนคนอื่นแต่เราใส่ผักหวานเข้าไปแล้วเราลดบางอย่างข้าจะใส่มันหมู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราตัดมันหมูออกแทนที่กุ้งใส่
เออ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราเอาเอากุ้งใส่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เอาออกเอาผักหวานเข้าไปใส่
ค่ะ จานนี้ทุกคนที่ไปต้องสั่ง
เหมือน ต้องสั่ง
เอ๊ะ จากงานศิลปะเรามาสู่สิ
มาเรื่องอาหารได้ไงก็ไม่รู้
อีกแขนงหนึ่งค่ะ เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่ง
<laughs> ครับอืม
จริงๆแล้วมันเป็นผมว่าการทำอาหารเป็นศิลปะนะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณนิดทำน้ำพริก
ค่ะ
ผมทำไม่เหมือนกันอันนี้คือเป็นศิลปะทุกอย่างเป็นศิลปะหมดผมต้องบอกว่าทุกคนเนี่ยมีศิลปะอยู่ในตัวเองแต่ค้นพบไม่เจอหรือไม่ได้เริ่มทำ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม รักที่จะทำอะไรมากกว่า มีความสุขในการทำอะไรมากกว่าคะ ระหว่างงานไม้กับงานอาหาร
ทำงานไม้มากกว่างานอาหารจริงๆแล้วเราเราโดนเราโดนบีบบังคับแล้วสมัยพอไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่บ้านเราอ่ะเราจะหาอะไรทานบางทีเรียกไม่
อืม
ไม่ถูกแล้ว เงินเราจะพอไหมผมทำผมทำแซนด์วิชไข่ก็คือเอาขนมปังสองชิ้นมาแล้วก็ต้มไข่ผ่าแค่นั้นเอง
ค่ะ
คือคือเราไม่สามารถที่จะไปเลือกว่าเราต้องกินที่นี่กินที่นี่
ค่ะใช่ อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของ ของการที่กลายเป็นคน เอ่อ ทำอาหารเก่ง ทำอาหารเป็น แล้วก็มาเปิดร้านอาหารในอนาคต
อ่าแล้วก็มันมีมันมีปัญหาอีกอย่างหลายอย่าง คือช่วงหลังเนี่ยคุณแม่อายุมากแล้ว
อืม
ผมต้องรับหน้าที่ทำกับข้าวให้คุณแม่
อ๋อ
ซึ่งทำกับข้าวให้คนแก่เนี่ยเป็นเรื่องที่โอ้โหลำบากมาก
จะต้องดูว่าท่านทาน
ทานของดีๆก็ไม่อยากทานกลัวลูกซื้อแพงแล้วเราก็ทำอันนี้ปุ๊บแม่ใช้ได้ไหมรสนี้อ่าใช้ได้ก็เป็นอาหารเก่าๆต้มสายบัวโอ้โหปลาทูอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
น้ำเลียบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คนที่ทำไม่เป็นนี่เละหมดเลยนะ
อืมถ้ารู้สึกจะ
อันนี้มันเป็นเทคนิค
จะมีความสุขพอ ๆ กับการทำงานไม้เลยนะ แบบพูดคุยเรื่องอาหาร
อ๋อ
คุณต้นได้ ได้ เอ่อ วิชาการทำอาหารจากคุณพ่อบ้างหรือเปล่า?
ได้โดยตรงไหมก็คงไม่ได้เพราะเราไม่เคยทำอาหารร่วมกันพ่อไม่เคยสอนแต่ว่าอ่าคงได้ในเรื่องของความความที่แบบอยากอยากจะทำนะก็เลยเป็นคนที่แบบทำอาหารบ้างเหมือนกันทำทานเองหรือว่าทำให้เพื่อนนานๆที
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ส่วนงานไม้ล่ะคะ งานศิลปะ คุณต้นได้อะไรจากคุณพ่อบ้าง?
อืม จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้ให้ให้ต้นเป็นต้นอย่างนี้ด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเราอยู่กับมันมาตลอดเราก็เลยไม่ได้สังเกตเราซึมซับมันมาตลอดจนวันหนึ่งเราก็เห็นคุณค่าของตัวเองกันเห็นคุณค่าจากการที่คุณพ่อเลี้ยงดูเรามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับดูแลเราเหมือนกับที่เขาดูแลไม้สร้างงานศิลปะขึ้นมาชิ้นหนึ่งก็เหมือนว่าสร้างเราให้เป็นเราในวันนี้
ค่ะ อือฮึ
นั่นหมายความว่าคือต้นในปัจจุบันเป็นคนที่มีความสุขกับตัวเองเป็นคนที่กล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเฮ้ยผมมีความสุข ผมมีชีวิตที่ดี
อืม อืม
ผมอ่าเป็นคนดีพูดได้เต็มปากเต็มคำ
อืม
นั่นก็เพราะคุณพ่อเลี้ยงดูเรามานะฮะเอ่อหลังๆคนจะรู้จักในในในแง่ของขบวนการกู้โลก
ค่ะ ค่ะ งานงานเพื่อสังคม
ก็คือเป็น อาสาสมัครที่ช่วยเหลือน้ำท่วมใหญ่ที่แบบเรา
ค่ะ
มีสมาชิกเยอะมากใช้ social network แล้วเราก็แบบช่วยเหลือคนแบบโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
จนคนก็เริ่มรู้จัก
อืม
แล้ว
จริงๆแล้วจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องขอเสริมนิดหนึ่งเป็นเรื่องที่หลังด้วยซ้ำต้นเนี่ยทำตั้งแต่สึนามิ
อ๋อ
ครั้งแรกคือสึนามิก็คือสึนามิที่ภาคใต้ก็
แล้ว ที่ภาคใต้แล้วผมก็ทำสึนามิแต่ไป
ลงไปช่วย
ค่ะ
อืม
ก็ไปคนละทางผมทำกับพวกอาสาสมัคร
ยังไงคะ อา ค่ะ
คนละที่ เขาไปเก็บศพเขาไปอะไรผมก็ไป
อืม อืม
บางทีเขาหายไปผมก็ถามให้อยู่อยู่ไหนเนี่ย
อืม
เขาบอกกำลังจะขึ้นเครื่องบินเอาไปไหนไปภูเก็ตก็แค่นั้นก็จบเลิกกันไม่ได้คุยกันแล้วผมก็ไปของผม
ค่ะ นั่น นั่น นั่นแสดงว่าความเป็นจิตอาสาเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้น
ใช่
ในครอบครัวอยู่แล้ว
ตรงนี้ครับที่อยากจะบอกก็คือว่าที่บอกว่าคุณพ่อทำให้เป็นเป็นต้นในวันนี้ก็คือว่า
ค่ะค่ะ
ครั้งแรกเนี่ยจากสึนามิเนี่ยช่วงนั้นเป็นช่วงใกล้ปีใหม่ใช่ไหมครับทุกคนก็
ค่ะ
plan กันจะไปเที่ยวแต่เราเนี่ยตอนนั้นเน่ยเราเห็นข่าวปุ๊บเรามีความรู้สึกที่รุนแรงมากว่าเฮ้ยเราไปมีความสุขไม่ได้เราอยากจะลงไปช่วยแล้วก็ตัดสินใจไปเลยก็คือไปเลยไม่สนใจใคร
อืม ทิ้งโปรแกรมเที่ยวทุกอย่าง
ใช่แล้วก็ขอลางานไปเป็นอาทิตย์เลยลงไปช่วยเรื่องศพหลังจากนั้นกลับมาคือเราได้สิ่งที่ดีๆการทำการทำงานพวกนี้จะได้สิ่งที่ดีเสมอ
ค่ะ
แต่เราก็ถามตัวเองว่าแล้วทำไมเราถึงมีความรู้สึกที่รุนแรงขนาดนี้
อืม
มาตั้งแต่ต้นว่าแบบโหต้องไปยังไงก็ต้องไปซึ่งก็หาคำตอบไม่ได้จนกระทั่งไม่นานมานี้พอมาช่วยน้ำท่วมเนี่ยได้มีโอกาสทำงานกับคุณพ่ออะไรมากขึ้นเราก็แวบหนึ่งเราก็คิดมาอ๋อสิ่งเหล่านี้มันเกิดจากการปลูกฝังนะ
อือ ๆ ๆ จากคุณพ่อ
ใช่มันมันมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราจะแบบรู้สึกขึ้นมาว่าเฮ้ยเราอยากช่วยเหลือสังคมไม่ใช่มันปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆปลูกฝังยังไงก็คือตั้งแต่โตขึ้นมาตอนเล็กๆคุณพ่อเนี่ยขับรถออกจากหมู่บ้านเราก็เห็นแล้วว่ารับคนที่ไม่รู้จักขึ้นรถถามไปไหนครับไปหน้าหมู่บ้านไหมเอาขึ้นรถผมซึ่งมันเป็นเรื่อืงที่แบบ
ค่ะ อ ม
เราคิดไม่ถึงมันผ่านเข้ามาทุกวันทุกวัน
ค่ะ
บางทีแบบคุณพ่อกลับมาเล่าให้ฟังวันนี้ไปช่วยคนอุบัติเหตุรถชนเลือดเต็มรถเลย
ค่ะ
ในรถก็ยังมีรอยเลือดเต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้มันซึมซับเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว
อืมค่ะ
มันทำให้แบบเราเป็นเราเราเป็นคนที่แบบว่าอยากจะช่วยเหลือ
ค่ะ
โดยที่ไม่รู้เลยเพิ่งมาค้นพบคำตอบก็ไม่นานนี้เอง
อืม
ฮะ
คุณพ่ออาจารย์มองเห็นลูกชายเป็นแบบนี้แล้ว รู้สึกยังไงคะ?
มันพอรู้สึกเนี่ยมันบางอย่างที่เราทำบางทีเราไม่ได้ไม่ได้สิ่งตอบแทน แต่เรามีความสุขไอ้นี่คือเรื่องสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งกว่าเงิน
ค่ะ
ผมป่วยครั้งสุดท้ายเนี่ยผมผ่าตัดมาสามครั้งตั้งแต่ทำบอลลูนทำบายพาส
อาจารย์เป็นหัวใจ
นะแล้วก็สุดท้ายก็ใช้เครื่องช่วยกระตุ้น
ซี อาร์ทีดี
ที อาร์ที
ค่ะ
ดี นี่สำหรับเราแพงมาก
คือมันจะต้องติดเครื่องนี้ไปตลอดใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับจนพอแบตเตอรี่หมดก็ต้อง
เพื่อที่เพื่อที่จะช่วย
อ่า
เปลี่ยนเครื่องใหม่
เปลี่ยนอ๋อ
อ่า
ค่ะ
ถามว่าแพงเอาเงินเป็นล้านดีกว่าไม่บอกว่าเท่าไหร่
ค่ะค่ะ
ลูกให้โบนัสกับเรา
อืม ก็คือคุณต้นกับน้อง
น้องฝนกับต้นฮะ
อ่า
ค่ะ ก็ ก็หมายถึงว่าช่วยซื้อเครื่องนี้ติดให้คุณพ่อ
อืม
อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ก็ถามว่า
ฮะมันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วจริงๆมันก็ไม่
แต่ แต่คุณพ่อประทับใจมาก
มันไม่ใช่เรื่องอ่าฮะ
คุณพ่อพูดตลอดเวลาเลยนะคะค่ะ
ฮะอืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีว่าเราเนี่ยได้ในสิ่งที่เราเราเคยให้เขาแล้วตอนนี้เขาก็มาให้เราเป็นการเป็นอาจจะเป็นการ
ค่ะ
ผมว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ
ตอบแทน
ค่ะ
ที่ที่ ลูกต้องดูแลพ่อแม่แต่ว่าสังคมมันทำให้มันกลายเป็นเรื่องไม่ปกติมากกว่าซึ่งที่แบบปัจจุบันตรงนี้มันน้อยลง
ใช่ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วตรงนี้เราต้องมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาด้วยซ้ำถ้าคุณไม่ทำสิมันมันไม่มัน
จริง
มัน
ผิดปกติ
ๆมัน
แปลกอืม
ใช่
ผมผมเองเนี่ยเป็นคนเป็นคนเก่าเป็นคนอยุธยามีเรื่องเล่าอะไรสนุกสนุกให้ฟังแล้วก็ที่ต้องคิดอ่ะมีผู้ชายพายเรือมา
ค่ะ
มีคนตะโกนบอกว่าเฮ้ยแม่มึงไม่สบายนะเฮ้ยไม่เป็นไรแกอายุมากแล้วแกก็เอาแอดเป็นอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ไปหาแม่เนี่ยพายเรือตามน้ำนะไม่ไป
อืม ๆ
แต่พอมีคนบอกว่าเฮ้ยเมียมึงไม่สบายนะโอ้โห
ทวนน้ำก็จ้ำพรวดเลย
ทวนน้ำจ้ำพวดเลย
<chuckles>
อันนี้คือผมฟังแล้วมัน มีความรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อืม ค่ะ
ผมเคยไปพูดในองค์กรนั้นหนึ่งเนี่ยผมว่ามีคนนั่งร้องไห้เลยแล้วมีตำแหน่งใหญ่โตด้วยว่าที่เขาได้ดิบได้ดีมาเนี่ยแล้วไม่เคยกลับบ้านเลยแล้วพ่อแม่อยู่กับใครก็ไม่รู้
อืม ค่ะ
พ่อแม่ไม่ต้องการเงินนะถึงแต่ต้องการเห็นลูกความเป็นไปของลูกว่าลูกอยู่เป็นยังไง
อา อืมสบายดีไหม
อันนี้เป็นเรื่อง
อะไรอย่างงี้นะคะค่ะ
สบายดีไหมจริงๆ
ไม่ ไม่เห็นหน้าเห็นตาบ้าง
จริงๆมันเป็นอย่างนี้ด้วยซ้ำ
อืม ๆ คุณต้นทราบไหมว่าบางทีบางครั้งเนี่ยความที่อยากจะเป็นจิตอาสา
<chuckles>
เอ่อ กู้โลกอะไรต่าง ๆ เนี่ยมันแรงไป หรือว่ามัน มันผิดจังหวะเวลาไปหรือเปล่า?
อืมถ้าในในอดีตอาจจะเป็นเป็นไปได้คืออย่างตอนที่บอกว่าเรื่องสึนามิถ้าไม่ให้ไปก็จะลาออกไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดถึงอนาคตอ่ะแล้วถ้าลาออกจริงจะทำยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ๆ
แต่ณปัจจุบันการทำงานของที่มีกลุ่มมีขบวนการกู้โลกขึ้นมามีเพื่อนๆที่แบบมีความคิดในแนวเดียวกันเนี่ยเราทำอะไรที่เขามีระบบการจัดการมีวิธีการคิดอะไรที่ดีกว่านั้นเยอะ
อืม ค่ะ เล่าให้ฟังคร่าว ๆ สั้น ๆ สิคะว่ามันคืออะไร กระบวนการกู้โลกของคุณต้น
โครงการกู้โลกก็คือกลุ่มคนนะครับที่มีความรู้สึกว่าเราจะมีความสุขได้เมื่อเราไม่ทอดทิ้งคนที่กำลังเดือดร้อน
อืม
แล้วเราก็มาช่วยเหลือกันโดยที่ช่วยช่วยเหลือยังไงช่วยเหลือโดยที่มีการจัดการที่ดี
ค่ะ
หมายความว่าในเมื่อเรามีกำเอ่อเรามีจุดกำเนิดก็คือความตั้งใจที่ดีแล้วเนี่ยการช่วยเหลือที่จะเกิดขึ้นต้องเป็นการช่วยเหลือที่มีประสิทธิผลด้วยมีการรีเสิร์ชว่าพื้นที่นี้ต้องการความช่วยเหลือจริงไหมต้องต้องการความช่วยเหลือเขาต้องการอะไรบางทีถุงยังชีพเงี้ยในแต่ละเฟสของการช่วยเหลือมันก็แตกต่างกันซึ่งเราก็มีการประสานงานกับคนในท้องที่ประสานงานกับทหารที่ดูแลพื้นที่มีการวางแผนก่อนทำงานมีการ
ค่ะ อืมอืม
วางแผนหนึ่งแผนสองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องของกระบวนการกู้โลกของคุณต้นน่าสนใจมากๆ เอาเป็นว่า เอ่อ จะขออนุญาตเรียนเชิญมาคุยในโอกาสต่อไป
ยินดีครับ
ให้ลงในรายละเอียดให้ลึกกว่านี้นะคะ อย่างน้อยที่สุดก็กระตุ้นเตือนว่าประชาชนคนไทยทุกคนที่อยู่ในสังคมนี้เนี่ยควรจะมีความรู้สึกมีหัวใจเป็นจิตอาสาบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่การเป็นจิตอาสานั้นจะต้องมีหลักเกณฑ์ จะต้องอยู่ใน เอ่อ ขอบเขต แล้วก็บริหารจัดการได้ ไม่งั้นก็สเปะสปะเหมือนที่เคยเป็นมานะคะ
อ่า
มาถึงช่วงท้ายของรายการค่ะ คงต้องเรียนถามอาจารย์ อาจารย์เคยผ่าตัดหัวใจมาสามครั้ง
ครับ
อาจารย์เคยเรียกได้ว่าถูกเข็นเข้าห้อง ไอ ซี ยู ครั้งแล้วครั้งเล่า
ครับ
อาจารย์เคยรู้สึกว่าตัวเองไม่รู้จะรอดกลับออกมาหรือเปล่า จนถึงวันนี้อะไรเป็นโบนัสในชีวิตของอาจารย์คะ
คือสิ่งที่ เราได้จากการผ่าตัดเนี่ยให้เรามีชีวิตอยู่ได้เนี่ย
ค่ะ
ที่จะทำประโยชน์อะไรให้กับสังคมต่อไป
ค่ะ อาจารย์มองถึงอนาคตของลูกชายคนนี้อย่างไร
ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ผมมีความสุขผมเชื่อว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยความดีเนี่ยถึงปัจจุบันนี้ก็ยังยึดถืออยู่ว่า เราต้องทำความดี
ค่ะ
ความความดีนี่มันเป็นเรื่องที่จะช่วยเราอาจจะเป็นกำลังใจให้เราว่าเออ เราจะตายก็ช่างมันเถอะเพราะว่าส่วนที่ผ่านมาเราทำดีแล้ว
เราได้ทำดีแล้ว ค่ะ และที่สำคัญทำให้เรามีความสุข ความจริงแล้วพลังจิตที่มันเกิดขึ้นในตัวเราเองเนี่ยมันมีพลังมากนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนดีเราทำดีเนี่ยเราก็จะมีความสุขแล้วก็ชีวิตก็จะยืนยาวนะคะนะคะ
จริงๆแล้วผมผมอยากจะขอเสริมนิดนึงสั้นๆสิ่งที่ยังขาดอยู่เยอะก็คือเรื่องศีลธรรมคุณธรรมและจิตอาสาไม่ต้องไปพูดถึงโลกมันเปลี่ยนไปและเร็วมากแล้วจนจนทำให้คนเนี่ย
ค่ะ
ลืมคิดถึงคนอื่น
ใช่
คิดถึงแต่ตัวเอง
ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนจิตสำนึกใหม่คืออย่าไปมองคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวในโลกนะ
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
และวันนี้นะคะความรู้มากมายได้จากอาจารย์นะคะ อย่างน้อยงานศิลปะก็เป็น เอ่อ สิ่งหนึ่งที่จะสามารถทำให้เรานั้นอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีเหตุมีผล แล้วก็อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด เพราะศิลปะนั้นอยู่ใกล้ตัวเหลือเกินค่ะ อยู่รอบตัวเรา แม้แต่อยู่ในตัวเรา เพียงแต่ว่าเรายังไม่สามารถหยิบออกมาให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเอง ลองดูนะคะ ใช้เวลาว่างๆ จิตว่างๆนิดนึง แล้วก็ลองดูซิว่าเรามีศิลปะในตัวเองอะไรบ้าง แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่เรามีค่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากๆ และขอให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรงตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณคุณต้นมากค่ะ เอาละค่ะ พักครู่หนึ่งนะคะ กลับมาในช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆ อีกเยอะรออยู่ในรายการ Bonus Life โบนัสแห่งวัย รอครู่เดียวค่ะ
เพนนีแพดเครื่องนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยกระแสไฟฟ้า ขอเชิญร่วมสนุกส่งเรื่องราวประสบการณ์จริง ผ่านทาง Facebook ค้นหาโบนัสไลฟ์ หนึ่ง คุณมีปัญหาปวดเมื่อยบริเวณใด สอง คุณมีวิธีแก้ไขลดอาการปวดเมื่อยกับตัวเองอย่างไร คำตอบโดนใจรับทันทีเพนนีแพดฟรี เครื่องนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อด้วยกระแสไฟฟ้ามูลค่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท จำนวน สาม รางวัล ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม ประกาศผลผู้โชคดี ยี่สิบสาม กรกฎาคม ในรายการ โบนัสไลฟ์ โบนัสแห่งวัย